สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูต้นกล้วยไม้ที่เรานำไปแช่นะฮะน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ประมาณสักเจ็ดวันนะครับ น่าจะได้แล้วครับ ตอนนี้ก็มาดูกันนะฮะว่า หลังจากแช่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นต้นที่อยู่ในกระถางเดิมนะฮะไม่ได้แช่ไม่ได้อะไรนะครับ เราราดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพียงครั้งเดียวนะฮะก็ยังเหมือนเดิมนะฮะต้นก็ยังเขียวยังเขียวอยู่นะครับ แล้วก็ดูรากเขานะครับ ก็รากไม่ได้เน่านะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ตัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ นี่นะครับถ่านหุงข้าวนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ หาซื้อนะฮะแล้วก็นำมาใส่ไว้นะครับ ในกระถางที่เราจะ ปลูกกล้วยไม้นะครับถ่านนี้จะช่วยดูดซับนะฮะความชื้นได้ดีมากนะครับ เป็นไปได้ก็ให้นำไปแช่น้ำก่อนนะครับเจ็ดวันนะให้ถ่านดูดน้ำให้เต็มที่แล้วก็ถึงจะนำมาใส่กระถางนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงกล้วยไม้นะครับออกมาจากโหลที่เราแช่เอาไว้นะครับ นี่นะครับ ออกมาแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่านะครับ รากเขาเนี่ยนะครับ ก็ยังขาวสะอาดปกติอยู่นะครับ ลำต้นเขานะครับก็ มีความเขียวนะครับ ตรงโคนต้นนะฮะก็มีความเขียวเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นทั้งสองโหลเลยนะครับ เราก็นำลงไปใส่ในกระถางเดิมนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำขุยมะพร้าวนะฮะ มาใส่ รอบๆนะฮะให้ มิดนะครับรากของเขานะครับทั้งหมดนะครับใส่ในกระถางนะครับ แบบนี้นะครับ หรือท่านที่มีกาบมะพร้าวนะฮะหรือท่านอาจจะเปลี่ยนกาบมะพร้าวให้ใหม่เลยก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับตอนนี้สิ่งที่ผมมีอยู่ก็คือขุยมะพร้าวนะครับเราใช้ขุยมะพร้าวนะครับ กบไปนะครับรอบๆโคนต้นนะฮะ เสร็จแล้วก็นำน้ำที่แช่เขาไว้นะครับมาลดให้ชุ่มนะฮะให้ ขุยมะพร้าวนั้นดูดน้ำให้ชุ่มนะครับ จากนั้นเราจะนำไปพักไว้ในที่ร่มนะครับ ไม่ใช่แขวนไว้เหมือนเดิมแล้วนะครับ อันนี้จะอยู่ในที่ร่มที่เราเคยนำไปแช่ แช่น้ำนะฮะ แล้วก็พักไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวอีกเจ็ดวันเรามาดูกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ